พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง สามัคคีธรรมในความเชื่อ สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ รายการพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ ขอให้พระพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้าสันติสุขของพระองค์นั้นดำรงอยู่กับพี่น้องคุณผู้ฟังที่แสวงหาการเรียนรู้แสวงหาพระพักตร์ของพระเจ้าผ่านการศึกษาพระคำของพระองค์ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นในวันนี้สำหรับชีวิตของเรา ขอให้พระคำของพระเจ้าเป็นที่หนุนใจและเสริมเรี่ยวแรงเสริมความเชื่อของเราที่เราจะยึดมั่นในองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ คุณผู้ฟังก็ลองคิดดูกันแล้วกันนะครับในขวบปีที่ผ่านไปชีวิตของเราอาจจะเจอกับปัญหาอาจจะล้มป่วยอาจจะพบกับอุบัติเหตุในชีวิตมากมายในเรื่องการเงินในเรื่องครอบครัวในเรื่องของหน้าที่การงานโรคภัยไข้เจ็บโรคระบาดมากมายตั้งแต่ต้นปีขอบคุณพระเจ้าครับคุณผู้ฟังครับเราทุกคนก็ยังมีชีวิตมีลมหายใจ จนถึงวันนี้เหลืออีกเพียง1เดือนนะครับปี 2020 ก็จะผ่านพ้นไปในขณะที่หลายคนนะครับเผชิญกับปัญหาเหล่านี้บางท่านก็ได้เสียชีวิตจากไปบางท่านก็ได้หลงทางไปจากองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่ขอบคุณพระเจ้าครับเราจะเจ็บปวดจะเหน็ดเหนื่อยจะทุกข์ยากลำบากขนาดไหนเราก็ยังมีชีวิตอยู่จนถึงเวลานี้ได้แม้ว่าจะสุขบ้างทุกข์บ้างเหน็ดเหนื่อยบ้างท้อถอยบ้างแต่ขอบคุณพระเจ้าโดยรวมเรามีชีวิตอยู่และตอนนี้เรากำลังเฝ้ารอที่จะเข้าสู่ในเทศกาลเตรียมรับเสด็จของพระกุมารเยซูคริสต์เทศกาลเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสก็ใกล้จะมาถึงทุกขณะแล้วนะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับความทุกข์ความสุขที่เราได้เผชิญในชีวิตของเราครับผมคิดถึงบทเพลงเพลงหนึ่งนะครับที่เราร้องกันเป็นเพลงสั้นๆที่บอกว่าพระเยซูอยู่ในเรือเราจะยิ้มต่อภัย เราจะยิ้มต่อภัยแล้วเราจะพายกลับบ้านขอบคุณพระเจ้าครับให้ชีวิตของเราสงบอยู่ในเรืออยู่ในนาวาด้วยความปลอดภัยแม้ว่าคลื่นต่างๆซึ่งเปรียบเสมือนกับปัญหาที่เข้ามากระทบและทำให้เรือทำให้นาวาชีวิตของเราโคลงเคลงขึ้นขึ้นลงลงขอให้เราปล่อยให้ชีวิตนี้ลอยอยู่เหนือปัญหาต่างๆลอยอยู่เหนือคลื่นแห่งความทุกข์ยากลำบากต่างๆนะครับแม้ว่าในบางครั้งคลื่นอาจจะซัดน้ำเข้ามาในเรือทำให้เราเปียกปอนไปบ้างสิ่งที่เรารักเราหวงอาจจะสูญเสียอาจจะเสียหายเปียกน้ำไปบ้างแต่ขอบคุณพระเจ้าเรามีพระเยซูคริสต์ประทับอยู่ในเรือร่วมกับเรานะครับบางครั้งพระองค์อาจจะบรรทมหลับบางครั้งพระองค์อาจจะต้องการทดสอบความเข้มแข็งในจิตใจของเราแต่ทั้งหมดทั้งปวงพระเยซูคริสต์จะลุกขึ้นมากำชับสำทับให้ลมพายุต่างๆสงบลงและนั่นคือสันติสุขขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่เราจะได้รับในทุกสถานการณ์ของชีวิตครับ คุณผู้ฟังครับเพื่อเป็นการเตรียมจิตใจของเราทั้งหลายก่อนที่เราจะศึกษาในพระวจนะธรรมของพระเจ้าวันนี้นะครับผมจะขอนำคุณผู้ฟังที่เราจะได้รับการชูใจด้วยพระคำของพระเจ้าจากพระธรรมสดุดีบทที่119นะครับผมจะอ่านตั้งแต่ข้อที่105เป็นต้นไปเพื่อเป็นการเตรียมจิตใจของเราที่จะยึดมั่นในพระวจนะธรรมของพระเจ้าในการทรงนำของพระองค์ที่มีต่อชีวิตของเราครับ พระธรรมสดุดีบทที่119ข้อ105เป็นต้นไป มีใจความว่า พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ได้ตั้งสัตย์สาบานและยืนยันไว้ว่า จะปฏิบัติตามกฎหมายอันชอบธรรมของพระองค์ ข้าพระองค์ทุกข์ยากอย่างหนัก ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงสงวนชีวิตของข้าพระองค์ตามพระวจนะของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงรับคำสักการะบูชาด้วยปากของข้าพระองค์ และขอสอนกฎหมายของพระองค์แก่ข้าพระองค์ ชีวิตของข้าพระองค์อยู่ในอันตราย แต่ข้าพระองค์ไม่ลืมพระธรรมของพระองค์ คนอธรรมวางกับดักข้าพระองค์ แต่ข้าพระองค์ไม่หลงเจินจากข้อบังคับของพระองค์ บรรดาพระโอวาทของพระองค์ ข้าพระองค์รับไว้เป็นมรดกเป็นนิจพระเจ้าข้า เป็นความชื่นบานแก่ใจข้าพระองค์ ข้าพระองค์โน้มจิตใจข้าพระองค์ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของพระองค์เป็นนิจจนอวสาน ข้าพระองค์เกลียดชังคนสองใจ แต่ข้าพระองค์รักพระธรรมของพระองค์ พระองค์ทรงเป็นที่ซ่อนและเป็นโล่ของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หวังในพระวจนะของพระองค์ แน่เจ้าคนทำชั่วไปเสียจากข้า เพื่อข้าจะรักษาพระบัญญัติของพระเจ้าของข้า ขอทรงประคองข้าพระองค์ไว้ตามพระดำรัสของพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะเป็นอยู่ และอย่าให้ข้าพระองค์ขายหน้าในความหวังของข้าพระองค์ ขอทรงชูข้าพระองค์ขึ้นเพื่อข้าพระองค์จะปลอดภัย และมีความนับถือกฎเกณฑ์ของพระองค์สืบสืบไป พระองค์ทรงตะเพิดบรรดาคนที่หลงเจินจากกฎเกณฑ์ของพระองค์พระเจ้าข้า กุศโลบายของเขาไร้ผล พระองค์ทรงทิ้งบรรดาคนอธรรมของแผ่นดินโลกเหมือนทิ้งขี้แร่ เพราะฉะนั้นข้าพระองค์รักบรรดาพระโอวาทของพระองค์ เนื้อหนังข้าพระองค์สั่นเทิมเพราะเกรงกลัวพระองค์ และข้าพระองค์กลัวคำพิพากษาของพระองค์ ข้าพระองค์ได้กระทำสิ่งที่ยุติธรรมและถูกต้อง ขออย่าทรงละข้าพระองค์แก่ผู้บีบบังคับข้าพระองค์ ขอทรงเป็นประกันเพื่อช่วยผู้รับใช้ของพระองค์ ขออย่าทรงให้คนโอหังบีบบังคับข้าพระองค์ ในตาของข้าพระองค์มัวมืดไป ด้วยคอยความรอดของพระองค์ และคอยพระดำรัสชอบธรรมของพระองค์สำเร็จ ข้าพระองค์ขอทูลอธิษฐานด้วยพระวจนะของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน คุณผู้ฟังครับและสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันวันนี้นะครับ ผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังจากพระธรรมกิจการบทที่2ข้อ42ถึงข้อ47นะครับ พระธรรมกิจการบทที่2ข้อ42ถึงข้อ47มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ เขาทั้งหลายได้ขมักเขม้นฟังคำสอนของจำพวกอัครทูต และร่วมสามัคคีธรรมทั้งขมักเขม้นในการหักขนมปังและการอธิษฐาน เขามีความเกรงกลัวด้วยกันทุกคน และพวกอัครทูตทำการอัศจรรย์และหมายสำคัญหลายประการ บรรดาผู้ที่เชื่อถือนั้นก็อยู่พร้อมกันณที่แห่งเดียว และทรัพย์สิ่งของของเขาเหล่านั้นเขาเอามารวมกันเป็นของกลาง เขาจึงได้ขายที่ดินและทรัพย์สิ่งของมาแบ่งให้แก่คนทั้งปวงตามซึ่งทุกคนต้องการ เขาได้ร่วมใจกันไปในพระวิหารและหักขนมปังตามบ้านของเขา ร่วมรับประทานอาหารด้วยความชื่นชมยินดีและใจกว้างขวางทุกวันเรื่อยไป ทั้งได้สรรเสริญพระเจ้า และคนทั้งปวงก็ชอบใจ ฝ่ายองค์พระผู้เป็นเจ้า ได้ทรงโปรดให้คนทั้งหลายซึ่งกำลังจะรอดมาเข้ากับพวกสาวกทุกวันทุกวัน คุณผู้ฟังครับในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้นะครับเราจะเห็นมีจุดเด่นมากมายนะครับที่ครอบครัวของผู้เชื่อทั้งหลายเมื่อเขามารวมกันนะครับเขาได้มีจิตใจและความหิวกระหายในการที่จะฟังคำสอนจากพวกอัครสาวกด้วยความตั้งใจด้วยความใส่ใจนะครับและนอกจากนั้นเขายังได้ใช้เวลาในการอุทิศให้กับการหักขนมปังการอธิษฐานการแบ่งปันสิ่งดีๆให้แก่กันและกันตามความต้องการตามความจำเป็นเขาจะขายทรัพย์สินต่างๆที่เขามีมารวมกันไว้และก็แจกจ่ายให้แก่กันและกันตามความจำเป็นนะครับคุณผู้ฟังครับภาพเหล่านี้ทำให้เป็นภาพที่แสดงออกถึงความรักความห่วงใยถึงการที่พวกเขาเอาจริงเอาจังในการปรนนิบัติพระเจ้าและปรนนิบัติซึ่งกันและกันท่ามกลางชุมชนท่ามกลางสังคมที่พวกเขาอยู่จึงไม่น่าแปลกใจเลยนะครับว่าทำไมพระคัมภีร์จึงได้บันทึกเอาไว้ว่า พระเจ้าได้ทรงโปรดให้คนเหล่านั้นที่กำลังจะรอดมาเข้ากับพวกเขาทุกวันทุกวันทั้งนี้เพราะสิ่งที่เราเห็นชัดเจนนั้นก็คือการที่พวกเขามีความสามัคคีธรรมซึ่งกันและกันในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นเหมือนแสงสว่างนะครับเป็นความสว่างที่ส่องออกไปที่คนภายนอกก็มองเห็นชัดเจนเหมือนที่บันทึกไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่5ข้อที่14เป็นต้นไปนะครับว่านครซึ่งอยู่บนภูเขาและมีความสว่างอยู่ที่นั่นจะเอาอะไรปิดก็จะปิดไม่มิดนะครับทุกคนก็จะเห็นความดีความรักสิ่งดีต่างๆที่เกิดขึ้นที่นั่นเมื่อทุกคนเห็นแน่นอนครับเขาก็สนใจจึงมีคนเข้าร่วมในกลุ่มของผู้เชื่อเหล่านี้มากขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ คุณผู้ฟังครับดังนั้นจึงอยากจะให้แบบอย่างนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เป็นตัวอย่างสำหรับเราทั้งหลายนะครับที่เราจะได้มีโอกาสนำไปอธิษฐานและขอให้เกิดขึ้นจริงในคริสตจักรของเราในกลุ่มสามัคคีธรรมในชุมชนในครอบครัวร่วมความเชื่อของเราว่าหมายสำคัญเหล่านี้ยังคงอยู่ยังปรากฏให้เห็นบ้างหรือเปล่าในกลุ่มของเราถ้าสิ่งเหล่านี้ยังมีขอบคุณพระเจ้าที่เราจะได้ช่วยกันเป็นแสงสว่างที่ผู้อื่นจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะครับแต่ถ้าที่ไหนลดน้อยถอยลงไปเราต้องเอาจริงเอาจังในการอธิษฐานวิงวอนขอพระเมตตาจากพระเจ้าและกลับใจใหม่เพื่อฤทธิ์อำนาจฤทธิเดชของพระเจ้าจะปรากฏชัดที่นั่นและเราจะเป็นแสงสว่างที่ไม่มีสิ่งใดจะปิดบังไว้ให้พ้นไปจากสายตาผู้คนที่จะเข้ารับความรอดขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้นะครับ คุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวต้องขอนำรายการนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
โอ้ใครเล่าหนอยอมตายเพื่อเราด้วยรัก ทั่วโลกาได้ประจักษ์ แก่ใจในความรักแน่ ไม่เปลี่ยนแปรผัน ดังคืนวันคอยพันแปร ยังคงดำรงแน่แท้ มาดแม้สิ้นชีพคงยัง เห็นดวงอาทิตย์สาแสงสู่สายธารา พลันระเหยเป็นเมฆางกลับมาเป็นฝนล้นหลัง เปรียบเป็นทานรักแห่งองค์ผู้ทรงพลังฉโลมมิเคยหยุดยั้ง ช่ำชื่นทั่วพื้นแผ่นดิน เต็มล้นมหาสมุทรกว้างโพ้น ท่วมท้น ล้นให้ไว้เป็นอาจิน จากพระผู้ไทย อภัยทุกชีวิน ด้วยหลังรินจากพระโลหิตพระองค์ ทานรักแห่งนี้ไม่มีเหือดแห้งสักครั้งเป็นทานรักที่ไหลหลั่งหลั่งจากพระทัยสูงส่ง จะมีใครไหม หลั่งให้ดังทานพระองค์ทานรักนิรันดร์มั่นคง ดำรงในองค์พระเยซู เต็มล้นมหาสมุทรกว้างโพ้นท่วมท้นล้นให้ไว้เป็นอาจิน จากพระผู้ไทย อภัยทุกชีวิน ด้วยหลังรินจากพระโลหิตพระองค์ ทานรักแห่งนี้ไม่มีเหือดแห้งสักครั้งเป็นทานรักที่ไหลหลั่งหลั่งจากพระทัยสูงส่ง จะมีใครไหม หลั่งให้ดังทานพระองค์ทานรักนิรันดร์มั่นคง ดำรงในองค์พระเยซู จะมีใครไหม หลั่งให้ดังทานพระองค์ทานรักนิรันดร์มั่นคง ดำรงในองค์พระเยซู